สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูค่ะคมพันธุ์จะเชื่อมมะนาวกับ FC ค่ะนี่ค่ะ ปอกเปลือกเรียบร้อยค่ะ มาดูขั้นตอนนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการผ่ามะนาวผ่าครึ่งค่ะผ่าตามแนวขวางนะคะ FC ค่ะ มาดูนะคะเราจะทำการผ่ามะนาวค่ะ ผ่าตามแนวขวางนะคะ นี่ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะผ่าแบบนี้ค่ะ ผ่าตามแนวขวางแบบนี้ค่ะ ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการบีบน้ำออกค่ะนี่ค่ะ บีบน้ำแล้วก็บีบเมล็ดออก บีบใส่น้ำเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ก็จะบีบค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็น บีบมะนาวเนี่ยค่ะจะบีบยากนิดนึง นี่ค่ะ บีบเลยค่ะค่อยๆบีบ บีบน้ำกับเมล็ดใส่ในน้ำเลยค่ะ จะบีบง่ายแล้วก็แช่แบบนี้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คมพันธุ์จะทำมะนาวเชื่อมค่ะ มะนาวเชื่อมจาก หลังบ้านป้าดอกล่ามพี่สาวคุมพันธ์ค่ะ เก็บมา คุมพันธ์ก็ซื้อเพื่อให้พี่สาวได้เงิน ไปใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ใช้จ่ายแบบพอเพียงค่ะ มีพืชผักสวนครัวมีอะไรก็ นำมาขายให้คุมพันธ์ เพราะว่าคุมพันธ์จะทำคลิปให้กับ FC ดูค่ะ บีบไปเลยค่ะ มะนาวก็อันนี้ก็ยังโตไม่เต็มที่นะคะบางลูกโตไม่เต็มที่แต่บางลูกก็แก่จัดแล้วค่ะ เป็นมะนาวแป้นนะคะมะนาวแป้น มะนาวแป้น จะเปลือกบางมาก เปลือกบางบาง ถ้าเราแช่น้ำเนี่ย บีบง่ายค่ะ เขาจะนุ่ม เป็นเทคนิคของครูพันธุ์นะคะก็คือ ใช้วิธีการ แช่ในน้ำบีบในน้ำ กล้ามเนื้อมือบีบลงไปค่ะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ FC ค่ะ วันอาทิตย์วันหยุดพักผ่อน ของข้าราชการของบริษัท แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ที่ ทำงานอยู่กลางสนามภาคสนามกลางแจ้ง คุณสำริดตุลากันวันนี้ก็ไปตัดหญ้าอ้อยเหมือนเดิมค่ะ ขอส่งกำลังใจไปให้คุณสมฤทธิ์ตุลากันด้วยนะคะอยู่ไร่อ้อยค่ะ ตากแดด แดดร้อนก็เข้าร่มนะคะ FC ท่านอื่นก็เหมือนกันค่ะ ที่ทำงาน อยู่กลางไร่อ้อยไร่มัน กลุ่มพัมพันก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆด้วยค่ะเด้อ กุมพันก็ทำคลิปอยู่บ้านค่ะ วันนี้ไม่ได้พาคุณพ่อไปหาหมอ ก็ได้พักผ่อน วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปนาน้องสาวนาอยู่ใกล้บ้าน พ่อแม่อยากไปนอนเล่นที่นา พ่อก็นำตะกร้าไปสานที่นาด้วยค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะที่นาลมพัดเย็นสบาย สานใต้ร่มไม้ บีบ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 ไปเลยค่ะ มะนาวก็ วันนี้ประมาณ70ลูกนะคะ เพราะว่าเป็นลูกเล็ก เป็นลูกเล็ก ถ้าลูกโตโตก็ประมาณ50ลูก อันนี้ก็ลูกเล็กก็เราใช้70ลูกเลย แต่น้ำหนักเท่ากัน น้ำหนักก็คือคั้นเสร็จก็ได้ประมาณ1กิโลกรัมค่ะ เราคั้นเกลือเสร็จนะคะ ก็ประมาณ1กิโลกรัม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็จะเป็นมะนาวที่ยังไม่แก่ ผสมคละเคล้ากันไป พี่สาวคุมพันก็ไปสอยมาให้ก็ ยากเหมือนกันนะคะ มะนาวมีหนาม แต่ก็สามารถเก็บมาขายให้คุมพันได้ ขอชื่นชมพี่สาวน้องสาวมีความเพียรพยายาม คำพันธ์ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ มีความภูมิใจที่ได้มีโอกาส ดูแลพี่สาวน้องสาว ดูแลครอบครัว โดยซื้อผลผลิตทางการเกษตรของพี่สาวน้องสาวค่ะ มาทำคลิป ก็จะได้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวกัน เป็นการใช้ชีวิตแบบพอเพียง พอมีพออยู่พอกินค่ะ FC ค่ะ ทำไร่ทำนาทำสวน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษาค่ะพี่น้อง ตามวิถีแบบพอเพียง นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะทำการคั้นเกลือ คั้นเกลือเสร็จก็แช่น้ำเกลือไว้ เพื่อลดความขม ความเปรี้ยวของมะนาว เราต้องแช่เกลือไว้ แช่น้ำเกลือค่ะ คั้น 3 ครั้ง เชื่อมก็ไม่นานนะคะ แป๊บเดียวเสร็จ แต่จะนานช่วงที่เราปอกเปลือก กับ บีบ เมล็ดบีบน้ำนี่แหละค่ะ จะนานหน่อยหนึ่ง แต่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ในการทำ ก็ต้องถ่ายทำให้กับ FC ได้ดูค่ะ คำพันธ์ทำหลายคลิปแล้วค่ะ คำพันธ์ก็จะทำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ามะนาวก็ออกลูกมาเรื่อยๆ เราก็ต้องเก็บมา แปรรูป ดีกว่าให้เขาหล่นทิ้ง ทิ้งทิ้งขว้างๆนะคะ เราก็ นำมาเก็บมาเชื่อมไว้ทาน นานๆ แบ่งปัน เพื่อนบ้านด้วย ทำบุญตักบาตร ด้วย ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ถ้าบีบตรงไหนแข็งๆก็แสดงว่าเรายังไม่ได้บีบน้ำออก นี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ บีบคั้นออกเลยค่ะ บีบน้ำคั้นน้ำออกมา ตอนเย็นๆครูพันธ์อาจจะไปเที่ยวไร่อ้อย อาจจะโทร ให้ครูฤทธิ์มารับ เดี๋ยวดูก่อนค่ะว่าครูพันธ์จะทำงานเสร็จไหม ทำคลิปนี่ค่ะ โอ้ ใช้แรงบีบค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ บีบให้เมล็ดให้น้ำออกมา บีบในน้ำนี่แหละค่ะ บีบในน้ำ อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเป็นลูกมะนาวที่ยังไม่แก่นะมันจะบีบยากมาก แต่ครูพันธุ์ก็เสียดายนะ พี่สาวเก็บมาแล้วก็ต้องทำให้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีอันที่ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ก็จะบีบยาก เราก็ใช้แรงนิดนึงค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ บีบไปเลยค่ะ นี่ค่ะ บีบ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  บีบ ถ้าเจออันแข็งๆแสดงว่ายังไม่ได้บีบค่ะ ถ้าบีบแล้วเขาจะนุ่มๆค่ะ นี่ค่ะ จะลูกแข็งๆ ซีกที่แข็งๆ นี่ค่ะ FC ค่ะ บีบออกหมดแล้ว ทีนี้เราก็จะไปคั้นเกลือ ไปคั้นเกลือค่ะ FC ค่ะ ไปคั้นเกลือ คั้นกับเกลือ ช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง นี่ค่ะ ล้างเมล็ดออก น้ำนี่เราสามารถนำไป ผสมเป็นน้ำยาล้างจาน แล้วก็ไปล้างห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะหอม สะอาดค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วบีบเมล็ดออกก่อน เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปคั้นเกลือ ตามมาดูนะคะ FC ค่ะ ตามมาดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ คั้นเกลือค่ะ FC ค่ะ 1ช้อนโต๊ะ 2ช้อนโต๊ะ 3ช้อนโต๊ะค่ะ คั้นเลยค่ะ จะคั้นทั้งหมด3ครั้งนะคะ นี่ค่ะ บีบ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  คั้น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  เพื่อที่จะลดความขมแล้วก็ลดความ เปรี้ยว ของมะนาวค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ คั้น คั้นสัก3ครั้ง คั้นเสร็จแล้วก็ล้างออก แล้วก็คั้นอีก 3ครั้งค่ะ FC ค่ะ ครั้งที่1เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างค่ะ ล้างน้ำค่ะ ล้างแล้วก็ ปั้นให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะไปนวดต่อค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ล้าง คั้นครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะ มะนาวอาจจะลูกไม่โตแต่ก็ทำได้นะคะ สามารถทำได้เหมือนกัน คั้นรอบที่สองค่ะ เกลือเหมือนเดิมนะคะ3 ช้อนโต๊ะ คั้นเกลือค่ะ FC ค่ะ รอบที่สอง ขยำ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 คั้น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  จะเห็นได้ว่ามะนาวของเราใสขึ้นนะคะ เริ่มใสขึ้นแล้วค่ะ พอค่ะ นำไปล้างต่อเลยค่ะ ไปล้างเลยค่ะ FC ค่ะ ปึ๊บ ใส่กระมังล้างเลยค่ะ รอบที่สองแล้วค่ะ เปิดน้ำล้างเลยค่ะ เปิดน้ำล้างได้เลย ล้างจนน้ำใสๆเลยนะคะ ล้างแล้วบีบแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ครั้งที่สองแล้วนะคะ FC ค่ะเหลืออีกหนึ่งครั้งค่ะ เราจะนวด เราจะ คั้นเกลืออีกหนึ่งครั้งนะคะบีบออก เวลาช่วงล้างอะค่ะ ล้างแล้วก็บีบล้างแล้วก็บีบ บีบให้น้ำเปรี้ยวๆ เปลือกขมๆ ให้ ลดความเปรี้ยวลดความขม ต่อไปคั้นรอบที่3ค่ะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ FC ค่ะ 2 3 เกลือ 3 ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมค่ะ คั้นลงไปเลยค่ะ คั้นรอบนี้เสร็จเราก็ล้างอีกประมาณ3น้ำ ล้างจนน้ำใสๆค่ะ FC ค่ะ น้ำใสก็แสดงว่าความเปรี้ยว ก็ ลดลงเยอะแล้วค่ะ ถ้าน้ำใสๆนะคะ อ้าวพอแล้วค่ะ ไปล้างจนน้ำใสเลยค่ะ3 ครั้งนะคะ แล้วเราก็นำไปแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ ค่อยเชื่อมค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ FC ค่ะ จนน้ำใสแล้วค่ะ ล้าง3 ครั้งค่ะ ทีนี้เราก็แช่เกลือ 3 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำด้วยนะคะ น้ำดื่มสะอาด อันนี้ก็คือน้ำดื่มสะอาด 1 ลิตร นี่ค่ะ 1 ลิตร เดี๋ยวแช่ เดี๋ยวใส่ประมาณลิตรครึ่ง ใส่ลิตรครึ่งนะคะ ให้ท่วม นี่ค่ะ FC ค่ะ กุมพันก็จะแช่ไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาล้าง ล้างแล้วก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำแล้วเราค่อยนำไปเชื่อมนะคะ เดี๋ยวติดตามดูตามขั้นตอนนะคะ FC ค่ะ เอามาดูค่ะ FC ค่ะ ได้เวลาเชื่อมแล้วค่ะ กุมพันจะเชื่อมมะกรูดนะคะ ก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือ1 ช้อนพูนค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เกลือ1 ช้อนพูน ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล1 กิโลกรัม FC ค่ะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัมค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ น้ำเชื่อมใส่ลงไป 400 มิลลิกรัม อ้าว ขออภัยค่ะ น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะ น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตรใส่ลงไปเรียบร้อยค่ะ น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตร ทีนี้ก็น้ำดื่มสะอาดค่ะ 500 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตรค่ะ ก็คือ 1 ลิตรค่ะ FC ค่ะ ใส่ลงไป 1 ลิตรค่ะ น้ำดื่มสะอาด นี่ค่ะ สูตรนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตร นี่ค่ะ น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตรค่ะ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสะอาด 1,500 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 ลิตรครึ่งค่ะ FC ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะไปเคี่ยวไฟกลางนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยวคมพันจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ การเชื่อมมะกรูดสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอามาดูค่ะ FC ค่ะคมพันจะเชื่อมมะนาวค่ะ หลังจากที่แช่น้ำเกลือ 2 ชั่วโมงนะคะ เราก็มาล้างน้ำล้างให้สะอาดจนน้ำใสค่ะ ประมาณ 3 น้ำค่ะ น้ำใส ทีนี้เราก็บีบน้ำออก เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมนะคะ มะนาวน้ำหนักคือที่เราคั้นเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆแล้วถ้าลูกใหญ่ก็ประมาณ 50 ลูกนะ ถ้าลูกเล็กก็ประมาณ 70 ลูกนะคะ ก็ชั่งได้ 1 กิโลกรัมพอดีที่เราคั้นเสร็จนะคะ เราชั่งตรงที่เราคั้นเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะเชื่อมนะคะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ 1 กิโลกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม ปึ๊บใส่ลงไปเลยค่ะ ต่อไปน้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อม แล้วก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไป น้ำเชื่อมจะใส่ 400 มิลลิลิตรนะคะ แต่น้ำเชื่อมลงไป 400 มิลลิลิตรค่ะ ก็จะบีบ ยากนิดนึงนะคะ จะใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้โคมพันกำลัง จะใส่น้ำเชื่อมค่ะ บีบน้ำเชื่อมอยู่ พอดีน้ำเชื่อมแช่ตู้เย็นไว้ ก็จะบีบยากนิดนึงนะคะ ใส่น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตรค่ะ กำลังบีบน้ำเชื่อมนะคะ FC ค่ะปื๊ด ปื๊ด ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ 400 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปค่ะ FC ค่ะ น้ำดื่มสะอาด โอ้โห นี่ค่ะ มะนาวกุมพันลูกเล็ก นี่ค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปค่ะ สูตรเหมือนมะกรูดนะคะ FC ค่ะ มะนาว 1 กิโลกรัมใส่น้ำดื่มสะอาด 1 ลิตรครึ่ง ใส่ น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม ใส่น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตร แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเชื่อมแล้วก็อัปเดตให้ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ การเชื่อมมะนาวค่ะ FC ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะ การเชื่อมมะนาวค่ะ นี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เริ่มใสแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เริ่มใสแล้วค่ะ การเชื่อมมะนาวนะคะ เดี๋ยวคมพันจะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ การเชื่อมมะนาวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะมาดูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เชื่อมมะนาวคมพันค่ะ เชื่อมมะนาวคมพันค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ โอ้โห ใสแจ๋วเลยค่ะนี่ค่ะ สวยงามค่ะ มะนาวเชื่อมคมพันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ มาอัปเดตให้กับ FC ดูค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะมะนาวเชื่อมโคมพันเดี๋ยวโคมพันตักใส่ถาดรีวิวให้ FC ดูนะคะ FC ค่ะมาดูค่ะอันนี้ก็เชื่อมมะกรูดค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อีกสักพักหนึ่งค่ะ มะกรูดเชื่อมมะกรูดเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะคมพันปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาทานมะนาวเชื่อมด้วยกันนะคะฉ่ำๆเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะฉ่ำๆเป็นมันเงางามวาวเลยค่ะแซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้องมะนาวเชื่อมมะนาวเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ